เข้ารับทราบข้อกล่าวหาเสร็จเมื่อไหร่จะสวนหมัดกับสามนายพลที่เกี่ยวข้อง
ค่ะ
ในคดีอาญาคุณนุ่น
อืม
แต่ตอนนี้ยังไม่บอกว่าเป็นใคร
ค่ะ
เชื่อว่าถ้ามีการแจ้งความแล้วจะกระทบกับการทำหน้าที่ของนายพลทั้งสามอย่างแน่นอน ส่วนข้อหาดูหมิ่นเจ้าพนักงานยืนยันว่าไม่ผิด เพราะว่าทำไปเพราะเป็นห่วงพ่อค้าแม่ขาย
ค่ะ
ไม่ใช่ผลประโยชน์ของตัวเอง นี่คือการเปิดเผยล่าสุดครับ
ทำไมเหมือน
สามนายพลจะมีใครบ้าง
ทำไมดิฉันเหมือนเดาได้คนหนึ่งแล้ว
ผมเดาได้สองคนอยู่ข้างหลังเราเนี่ย
อ้าว เหรอคะ
ผมเดาได้สองคนอยู่ข้างหลังเราเนี่ย
ค่ะ
นะฮะสองท่านที่อยู่ข้างหลังนี่ ท่านที่หนึ่ง
ค่ะ
ท่านรองผบตร ท่านที่สองท่านรองผู้บัญชาการตำรวจท่องเที่ยว
ค่ะ
อันนี้ผมเดาเอาเองนะ
อืม
ผมยังไม่ได้คุยกับพันตำรวจโทสันธนะว่าพี่สองคนนี้ใช่ไหม แต่เราไปคุยกับหนึ่งในสองท่านนี้นะครับที่เป็นคนที่เป็นหัวเรี่ยวหัวแรงสำคัญในการไปปฏิบัติภารกิจ หรือใต้พรมขึ้นมาดูที่ตลาดใหม่ดอนเมืองแล้วพบของผิดกฎหมายแล้วดำเนินคดีจนเกิดเหตุการณ์ขึ้นมาต่อเนื่อง
ค่ะ
ไปพูดคุยกับพลตำรวจตรีสุรเชษฐ์ หักพาลนะครับ สวัสดีครับท่านรองผู้บัญชาการตำรวจครับ
สวัสดีค่
สวัสดีครับ
สวัสดีครับผมครับสวัสดีครับ
ะ
วันนี้การลงพื้นที่บทสรุปล่าสุด พบหลักฐานที่น่าจะนำไปสู่การดำเนินคดีข้อหาอะไรเพิ่มเติมได้บ้างครับ
วันนี้ในเรื่องของพยานหลักฐานนะครับนะที่เรา ขอมัดหมายค้นต่อศาลอาญาเข้าทำการตรวจค้นนะครับ แล้วก็มีพบก็มีพบเอกสารหลายส่วนนะครับนะแต่ว่าในส่วนการดำเนินคดีจากนี้ไปนะครับนอกจากความผิดที่เราพบแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องพรบอาคารนะครับนะเรื่องความผิดในการบุกรุกใน ที่สาธารณประโยชน์นะฮะ
ค่ะ
ในโทษในความผิดในการบุกรุก ในทรัพยากรธรรมชาตินะฮะคลองเปรมประชากรนะครับนะฮะ นะฮะซึ่งเป็นความผิดมูลฐานในการดำเนินคดีความผิดฐานฟอกเงินก็ตามนะครับนะฮะ ในเอกสารวันนี้ทั้งหมดเนี่ยที่เรารวบรวมมาได้นะครับนะฮะรวมถึงในส่วนของพยาน สำคัญสำคัญต่างๆนะครับนะฮะ ส่วนนี้พรุ่งนี้บ่ายสามโมงในส่วนหัวหน้าพนักงานสอบสวนทั้งหมดเนี่ยก็ประชุมร่วมกันนะครับนะฮะ
ครับ
ถ้ารายละเอียดมากกว่านี้เนี่ยผมผมต้องต้องกราบเรียนขออนุญาต ขอเป็นข้อมูลไว้ทำงานนิดนึงก่อนนะครับนะฮะ
ครับ
แต่ว่าในส่วนความผิดที่พบขณะนี้นอกจากความผิดในเรื่องพรบหารยาแล้วนะครับซึ่งเรามีการ ยึดอายัด โดย รองเลขาธิการอย.เนี่ยได้ตรวจแล้วนะครับนะฮะเรายึดอายัดไว้ทั้งหมด สองแสน กว่าชิ้นนะครับนะฮะแต่เรื่องของพรบอาคารนะครับได้มีการดัดแปลงแก้ไข ตกเติมต่างๆนะครับนะเหล่านี้ก็เป็นความผิดทั้งสิ้นนะครับนะฮะซึ่งตอนนี้เราก็ทราบจุดแล้วว่ามีอาคารหลังไหนบ้างนะฮะ
ครับ
แล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็ในเรื่องของการบุกรุกที่ผมได้กล่าวเรียนเมื่อสักครู่การบุกรุกในในที่ ที่เป็นทรัพยากรธรรมชาติคือลำน้ำนะของเป็นประชากรนะครับนะฮะซึ่งส่วนนี้ปปงก็รับไปแล้วนะครับรับข้อมูลไปแล้วส่วนหนึ่งนะครับ
ครับ
นะฮะแล้วก็ในเรื่องของการ ในเรื่องการเมื่อเป็นเรื่องผลประโยชน์นะเรื่องที่มีการร้องเรียนของประชาชนนะครับนะเรื่องของการ มีการ เก็บเงินนอกระบบต่างๆนะครับแต่เดี๋ยวส่วนนี้เดี๋ยวต้องขออนุญาตดูนิดหนึ่งนะฮะเพราะเราก็มีข้อมูลมีหลักฐานอยู่ส่วนหนึ่งนะครับแต่ว่าในการดำเนินการของเราเนี่ยในการดำเนินคดีนะครับวันนี้เรา
อืม ครับ
บังคับใช้กฎหมายร่วมกันหลายหน่วยนะครับนะเพราะนั้นก็ต้องให้ความเป็นธรรมทุกส่วน โดยเท่าเทียมกันนะครับ
ครับประเด็นเรื่องการเรียกรับผลประโยชน์ท่านฮะขออนุญาตฮะประเด็นเรื่องการรับเรียกรับผลประโยชน์ตอนนี้หลักฐานหรือว่าข้อมูลที่มีเนี่ยถึงขนาดไหนฮะ
นะเพราะนั้นครับ ครับครับ เดี๋ยวเดี๋ยวผมขอพรุ่งนี้นิดหนึ่งนะฮะเดี๋ยวพรุ่งนี้บ่ายสามต้องต้องมาดูร่วมกันนะครับนะฮะ
ครับ
นะถึงถึงจะตอบได้นะครับนะฮะนะฮะเพราะนั้น
แล้วแล้วตอนนี้เท่าที่ตรวจสอบไปเนี่ยพบบุคคลที่เข้าข่ายเป็นผู้มีอิทธิพลตามคำสั่งคสชไหมฮะ
ครับ อืมเดี๋ยวเราเราต้องดูจากจากเอกสารหลักฐานพรุ่งนี้นะครับนะฮะนะฮะเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมนี้ก็ตอบได้นะครับนะฮะเดี๋ยวเดี๋ยวต้องขอดูเพิ่มเติมนิดหนึ่งพรุ่งนี้นะครับนะฮะ
ครับ
ครับเพราะวันนี้เราเพิ่งเข้าไปค้นตอนเช้าเองครึ่งวันละนะครับนะ
ครับวันนี้วันนี้พันตำรวจโทสันธนะได้แถลงข่าวอีกครั้งหนึ่งแล้วก็พูดถึง
ครับครับ ครับ
นายตำรวจยศนายพลแล้วก็พูดในลักษณะว่าต้องไปนับรุ่นดูคนสองคนนี้รุ่นไหนมันห่างจากผมมากแล้วต้องดูว่าผมเนี่ยเคยทำงานยังไงมาก่อนถ้าบอกว่าผมไปมีพฤติกรรมในการหาเศษหาเลยในการหาผลประโยชน์ไม่ชอบแล้วผมตอนนั้นเนี่ยฐานะอะไรแล้วสัมพันธ์กับใครบ้างตรงนี้จะทำงานลำบากขึ้นไหมฮะเพราะเหมือนกับว่าถ้าเกิดไปแตะเนี่ยเดี๋ยวจะถูกแฉหมดเลย
อ๋อไม่ไม่ครับ <laughs> คือเราก็บังใช้เราเราก็ต้องบังคับใช้กฎหมายไปตามอำนาจหน้าที่อยู่แล้วนะครับในเรื่องของรุ่นพี่รุ่นน้องเนี่ยนักเรียนร้อยตำรวจเนี่ยเราก็ต้องเคารพอยู่แล้วนะครับนะแต่ว่าในเรื่องของกฎหมายก็ต้องอีกส่วนหนึ่งนะครับนะฮะ คือในชั้นนี้เนี่ยเมื่อเราทำหน้าที่นะครับเราก็ต้องให้ความเป็นธรรมกับพี่เขาด้วยเราต้องให้ความเป็นธรรมกับทุกส่วนนะครับนะแต่ว่าในเรื่องของกฎหมายเราก็ต้องให้ความเราก็ต้องทำกฎหมายให้เป็นกฎหมายนะครับนะวันนี้บ้านเมืองมีขื่อมีแปนะครับนะฮะเพราะฉะนั้น การบังคับใช้กฎหมายก็ต้องบังคับใช้กฎหมายอย่างเท่าเทียมกันนะครับแล้วก็ต้องเสมอภาคกันด้วยนะครับนะเพราะฉะนั้นวันนี้เราสิ่งที่ต้องทำคือต้องทำให้ทุกฝ่ายอุ่นใจเชื่อมั่นนะครับนะว่า
ครับ
เจ้าพนักงานของรัฐทุกส่วนวันนี้เราเราทำงานร่วมกันหลายส่วนนะครับไม่ว่าจะเป็นกรมสรรพากรใช่ไหมครับกรมธนารักษ์นะฮะกทมนะครับสำนักงานปปงนะสำนักงานตำรวจแห่งชาติเพราะฉะนั้น เมื่อเราทำงานร่วมกันอย่างนี้เนี่ยจะไม่มีหน่วยไหนเนี่ยแตกแถวได้เลยนะครับนะเพราะฉะนั้นวันนี้จะต้องเดินด้วยกฎหมายทุกฉบับเหมือนกันนะครับนะฮะครับผมครับ
ครับ พอพอพอถูกแฉอย่างนี้ปุ๊บพอถูกขู่อย่างนี้ปุ๊บ จะทำให้มีการซูเอียไหมฮะเกิดแฉไปแล้วเขาบอกว่าอ้าวเอาเงินไปไหนเอาเงินไปให้ใครวนกลับไปวนกลับมาไปเจอต่ออีก
อ๋อ
ประชาชนจะมั่นใจได้ไหมฮะ
มั่นใจได้แน่นอนครับนะฮะเพราะว่า วันนี้เนี่ยเรา ดำเนินคดีจนสุดซอยแน่นอนนะครับนะฮะนะวันนั้นวันนี้เราทำทุกอย่างเนี่ยตามอำนาจหน้าที่ที่มีอยู่นะครับนะฮะวันนี้ไม่ว่าจะเป็นเจ้าที่รัฐส่วนไหนวันนี้ก็คุยกันหลายส่วนแล้วนะครับว่าในส่วนของเจ้าที่รัฐส่วนไหนเนี่ยที่กระทำความผิดก็ต้องดำเนินการด้วยส่วนหนึ่งนะครับนะซึ่งวันนี้ท่านผบตรก็ให้นโยบายมาชัดเจนนะครับนะว่าให้บังคับใช้กฎหมาย ตามอำนาจหน้าที่โดยชัดเจนนะครับนะฮะครับผม
ครับวันนี้เนี่ยคุณสันทนะเนี่ยต่อสายโดยระบุเลยว่าเนี่ยผบตรเนี่ยสายผบตรคุยกันปกติเนี่ยคือสะท้อนว่านี่โอ้นี่ใกล้ชิดมากทำงานนี่ลำบากแน่เลยตำรวจงานเนี่ย
ครับครับ อย่างนี้นะครับในในเรื่องของความพันธ์ต่างๆเนี่ยก็อาจจะรู้จักกันอยู่แล้วนะครับนะเพราะเป็นรุ่นพี่รุ่นน้องและเป็นอดีตตำรวจนะครับนะฮะนะฮะเพราะฉะนั้นแต่ว่าในเรื่องการทำงานเนี่ยเราก็ต้องให้เกียรติกันนะครับนะฮะนะฮะเพราะฉะนั้น ในการทำงานผมก็ต้องให้เกียรติทุกคนอยู่แล้วนะครับนะฮะ
ครับ
เราก็ต้องต้องเรียนว่าวันนี้เนี่ยในส่วนของเจ้าที่ของตำรวจเจ้าที่ทุกฝ่ายเนี่ยไม่ได้เป็นคู่กรณีกับใครนะครับนะฮะเราต้องทำหน้าที่ในส่วนที่เราเป็นข้าราชการประจำนะครับนะฮะผม
ครับวันนี้วันนี้คุณสันทนะบอกด้วยว่าเมื่อไหร่ไปรับทราบข้อหาดูหมิ่นเจ้าพนักงานเนี่ยจะมีการดำเนินการกับนายตำรวจระดับนายพลสามคนยังไม่บอกว่าใครบ้างแต่ผมเดาว่าหนึ่งในนั้นเนี่ยมีพลตำรวจตรีสุรเชษฐ์
ครับ ครับ
หักพาลด้วยกังวลไหมครับ
ครับครับไม่ไม่ไม่ได้กังวลนะครับนะฮะคืออย่างนี้ฮะต้องเรียนว่า คือในการทำหน้าที่นะครับนะฮะเอ่อเอ่ออาจจะถูกใจคนน้นบ้างไม่ถูกใจบ้างนั้นไม่เป็นไรนะครับแต่ต้องเอาผลประโยชน์ของประชาชนของบ้านเมืองเป็นที่ตั้งนะครับนะฮะครับครับ
ครับแล้วแล้วก่อนหน้านี้มีเรื่องมีราวกันอยู่ก่อนหน้านี้มีความบาดหมางส่วนตัวกันไหมฮะระหว่างพันตำรวจโทสันทนะกับพลตำรวจตรีสุรเชษฐ์
ครับผมครับ
หักพาล
ผมไม่เคยนะครับนะฮะไม่ไม่เคยผมก็ไม่เคยไปไปมีเหตุอะไรกับพี่เขานะครับนะฮะนะฮะนะในในฐานะรุ่นพี่รุ่นน้องเราเคารพกันอยู่แล้วนะครับนะฮะแต่ว่าในการทำหน้าที่ก็ต้องแยกอีกส่วนหนึ่งนะครับนะฮะ
ครับ
ครับผมนะครับ
ครับ
ครับผมครับครับ
เดี๋ยวรายละเอียดเดี๋ยวตามพรุ่งนี้นะครับวันนี้ขอบคุณท่านมากนะฮะ
ครับ ได้ครับได้ครับยินดีครับยินดีครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ดูรายการสดช่อง นิว สิบแปด พร้อมกันได้ทุกช่องทางดังต่อไปนี้ หรือดูรับชมย้อนหลังได้ที่ Daily Motion และ YouTube นิว สิบแปด อย่าลืมกด subscribe YouTube ช่อง นิว สิบแปด เพื่อติดตามข่าวสารตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง